ไดร์เป่าผมหนึ่งใบเทามีทอน สุขภาพผมดีไม่แห้งเสียมีจริง ลมแรง แห้งไว ผสานเทคโนโลยีถนอมเส้นผม เอกลักษณ์เฉพาะ Philips ไดร์ดำ Philips พับได้ พกพาสะดวก คุ้มเกินคาด ในราคาหลักร้อย เทคโนโลยี Thermo Protect ช่วยกระจายลมร้อนและเย็นอย่างสมดุล ควบคุมอุณหภูมิขณะไดร์ให้พอดี ช่วยถนอมเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ คงความชุ่มชื้น ผมไม่แห้งเสีย มอเตอร์ทรงพลังเป่าแห้งไวไม่ทำร้ายเส้นผม ความเร็วลม 1,600 วัตต์ แรงลมสม่ำเสมอ กระจายความร้อนทั่วทุกจุด ปรับความร้อนและแรงลมได้ 3 ระดับ โหมดลมเย็น ทรงสวย ผมอยู่ทรงนานยิ่งขึ้น ป้องกันผมแห้งเสีย แตกปลายหรือชี้ฟู จัดทรงเป๊ะทุกมุม ดุจมืออาชีพ ด้วยสองหัวเป่า หัวเป่าปากแคบ เน้นเป่าลมเฉพาะจุด ควบคุมทิศทางง่าย จัดทรงรวดเร็วทันใจ หัวเป่า Air Flow ช่วยลดอุณหภูมิผสานระหว่างลมเย็นและลมร้อน เปลี่ยนโลกของการดูแลเส้นผม ผสานเทคโนโลยีทันสมัย ผมสวยไม่กลัวเสีย มั่นใจไร้ขีดจำกัดด้วย Philips Beauty รับประกัน 2 ปีทั่วโลก มีมาตรฐานมอก.